สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะวันนี้แอดกาจะพาไป ที่ท่าน้ำท่าเรือปากเกร็ดนะคะ เราจะขึ้นรถเมล์ที่ เดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ สืบเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่เจ็ดค่ะผู้ชมค่ะ ที่เรารับฟังข่าวกันมาก็ว่าจะมีพายุ เข้าที่ไทยหนักหน่วงแค่ไหนแบบนี้นะคะ เราจะไปดูที่ท่าเรือท่าน้ำตรงนี้นะ ว่าเอ่อ ระดับน้ำสูงแค่ไหนเราจะได้มี เอ่อความสบายใจหรือว่าแนวป้องกันให้กับทาง บ้านเรายังไงนะคะ กับที่บ้านเราเองนั่นแหละค่ะนะ เผื่อว่า มันจะมีอะไรที่ น่าเป็นห่วงน่ากลัวหรือยังไงนะคะ เราก็ไปดูไว้หน่อยนะคะ อันนี้เราขึ้นที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะผู้ชมรถเมล์ สายหนึ่งศูนย์สี่ค่ะ ค่าโดยสารก็ยี่สิบบาทนะคะ ถึงท่าเรือปากเกร็ดนะคะผู้ชม ถึงแล้วนะคะ เราก็จะเดินตรงเข้าไปเลยนะคะผู้ชม ตรงนี้คือป้ายสุดท้ายของ ท่าเรือ ห้าแยกปากเกร็ด นะคะ เดินตรงเข้าไปเลยค่ะ สังเกตถนนตรงนี้เขาจะ ไม่กว้างนะคะผู้ชม ถนนแคบๆ แต่ก็ รถโดยสารสาธารณะ เกือบ ทุก สายอะจะมาลงที่นี่นะคะ ถ้าใครสะดวกที่อนุสาวรีย์ชัยก็จะมีหลายสายนะคะที่ผ่านเข้ามา มีหนึ่งหกหก มี เอ่อสาย อู้ หลายสายมากเลยค่ะผู้ชม ลอง ลองดูนะคะว่าเราสะดวกจุดไหนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเล็กๆที่ ข้างทางก็จะเป็นร้านค้าทั่วไป นะคะ และตรงเข้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นวัด บางบ่อค่ะผู้ชมนะคะ วัดบางบ่อเราก็จะเดินตรงไปอีกนิดนึงนะคะ นั่นก็จะ เป็นทางเข้าไปใน ท่าน้ำท่าเรือนี้นะคะ สังเกตฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือที่รถเขาโค้งกลับเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเราจะกลับเราจะเดินไปทางโน้นนะคะ อันนี้เราเดินตรงเข้าไปนะคะผู้ชม ตรงเข้าไปเดินง่ายๆค่ะ เป็นทาง ตรงที่เข้าไปถึงท่าน้ำเลยค่ะ ท่าน้ำท่าเรือ ตรงนี้เลยนะคะ มุมด้านหน้าเลยค่ะผู้ชมนะคะ วันนี้ก็จะดู เอ่อ ผู้โดยสารทั่วไปก็จะดูเงียบหน่อยนะคะผู้ชม อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ มันมีข่าวที่ว่าฝนตกพายุเข้าเนี่ยค่ะ ทำให้ เอ่อ ผู้โดยสารที่จะโดยสารทางเรือเนี่ย น่าจะเปลี่ยนเส้นทางนะคะ แอดก้าก็เลยถือโอกาสมาแวะดูนะคะ ซึ่งก็จะเห็นเนี่ยแหละค่ะผู้ชม แนวกั้นที่ชาวบ้านหรือว่าคนในพื้นที่เนี่ย เขาก็จะนำกระสอบนะคะ มากั้นน้ำที่จะไม่ให้ขึ้นมาพื้นผิวด้านไหนนะคะ ค่ะ ระดับน้ำก็จะสูงเอ่อล้นแบบนี้นะคะผู้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ แนวกั้นน้ำเขาก็จะมีกระสอบทรายค่ะ กั้นแล้วก็จะ เขาเรียกว่าตักน้ำออกจากที่กั้นเนี่ยนะคะ ไม่ให้เข้ามา นั่นแหละค่ะ ก็จะน่าจะเป็นการเฝ้าระวังของคนในพื้นที่นะคะผู้ชม แอดก้าก็มองไปตรงข้างหน้าเรานั่นแหละค่ะ คือท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะเกร็ดก็ได้นะคะ ตรงนั้น วันนี้เป็นวันที่ผู้โดยสารตรงนี้เบาบางหรือว่าน้อยมากค่ะผู้ชมนะคะ ซึ่งทำให้เห็นว่าการที่จะเดินทางโดยทางเรือเนี่ย ก็อาจจะดู ดูมีความกังวลนะคะ และนี่คือจุดหนึ่งในตลาดที่ตรงท่าน้ำปากเกร็ดนี่นะคะผู้ชมนี่นะคะ จะเห็นว่าน้ำก็ท่วมขึ้นมา เอ่อขึ้นมาทำให้แม่ค้าพ่อค้าตรงนี้ต้องทำเป็นสะพานสำหรับเดินนะคะ นี่ก็เป็นการเตรียมตัวให้เตรียมพร้อมนะคะ ให้เผื่อจะมีน้ำขึ้นสูงหรือยังไงนะคะ แอดก้าขอโอกาสเดินชมดูนะคะผู้ชม พาแวะดูว่าเป็นยังไงคือ เอ่อ ตลาดตรงนี้ ตอนนี้ก็น่าจะแบบ น่าจะเป็นตลาดเช้ามืดนะคะผู้ชม หรือว่ากลางคืนนะคะ ไม่แน่ใจ อ่ะ เนี่ย คือจะเห็นว่าร้านค้าไม่ได้เปิดนะคะ แต่ดูจากลักษณะที่ว่าเขาเตรียมทางเดินไว้เนี่ย หรือมีน้ำท่วมขังอยู่นี่นะคะ แสดงให้เห็นว่าน้ำขึ้นสูงอยู่ค่ะผู้ชมนะคะ และแล้วเราก็เดินมาตามด้านข้างนอกถนนด้านติดถนนนี่นะคะ ก็จะมีผลไม้ขาย มี อาหาร
เอ๊ะ
หลากหลายนะคะ
หมดหรือยังเดี๋ยวก่อน
ขายทั่วไปค่ะผู้ชม
เรายังไง เงินตั้งเหลือร้อยห้าสิบเอาใหม่
อันนี้ครึ่งโลจ้ะ
ตัวไหนจ้าครึ่งโล
จ้ะ
เลือกได้เลยจ้า
ไม่มันสแกนไม่ได้ต้องต้องต้อง
โอเค
สะท้อนไฟ พี่หันมาทางนี้มันสะท้อนหลอดไฟ
แม่แม่มานับให้หนูก่อน เจ๊เจ๊มานับเหรียญ
ไม่สามารถทำรายการได้เนื่องจาก คุณและร้านค้าอยู่ห่างกันเกินระยะที่กำหนด
ปิดปิดเปิดตำแหน่งใหม่ ปิดตำแหน่งปักหมุดใหม่
เซ็งเลย
เดี๋ยวขออนุญาตนะ มันสแกนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันบอกอยู่ห่างกันเกินไกลเกิน
นี่ นี่ตำแหน่ง ปิดเปิดใหม่
ผลไม้ของขายตรง ร้านริมถนนนี้ก็เยอะแยะค่ะผู้ชม นะคะ มีให้เลือก มากมายค่ะ และเราก็จะข้ามถนนนะคะผู้ชม ข้ามถนนจาก ทางม้าลายเนี่ยตรงไปนี่ก็จะเป็น ป้ายรถเมล์ที่เราจะ กลับแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ ทำให้เราได้รู้ได้เห็นว่า ก็ มาง่ายเที่ยวง่ายสะดวกนะคะ ถ้าหากว่าเป็นช่วงที่ ภาวะปกติ แบบนี้เราก็สามารถ เดินทางโดยสาร ทางเรือได้ค่ะผู้ชม นะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ข้างทางถนน ตรงนี้ล่ะค่ะ ท่าเรือปากเกร็ดนี่นะคะ บรรยากาศช่วงกลางวันค่ะก็ยังไม่คึกคัก หรือว่า อาจจะเป็นไม่ใช่วันหยุดด้วยนะคะผู้ชม หรือว่าเหตุการณ์ พายุ หรือเปล่านะคะ ทุกคนก็ยังมีการเฝ้าระวังนะคะ เราก็ติดตามข่าวสาร พยากรณ์อากาศนะคะว่าฝนฟ้าช่วงนี้ มีพายุค่ะ แอดกล้าเดินมาถึงจุดที่จะขึ้นรถประจำทางกลับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ